นี่คือโรงงานเพื่อฝึกสอนพัฒนาศักยภาพของเหล่าไดโนเสาร์ วันนี้ผมจะมา ฝึกสอนไดโนเสาร์ โดยการ เล่นเกมเศรษฐีเพื่อพัฒนาศักยภาพของเหล่าไดโนเสาร์ให้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นให้มีสติปัญญาพัฒนาสมอง และการเดาและการคิดและการ ทอย นะครับ คือ ไดโนเสาร์ทุกคนนะครับ คือมีอะไรจะบอกไหมครับ คือผมรู้สึกว่า วันนี้ผมน่าจะชนะครับ น้อยกดเก่งไปหน่อยเลยแกไม่มีทาง เอาละครับไม่ต้องทะเลาะกันเราไปดูสนามแข่งกันเลย เอาละครับตอนนี้อยู่ในสนามแข่งกันแล้วนะครับ นะครับผมจะพาไปดูสนามแข่งที่แท้จริงนะครับนะครับเฮ้ยผมน่าเล่นจังเลยอยากไปเล่นจังเลย เอาละตามอาจารย์ไปกันเถอะ เอาละทุกคนเลือกรถคนละคันได้เลยนะ งั้นผมขอ คันนี้ดีกว่า ส่วนผมขอ เอ้ยคิดยากจังเลยนะ เอาวันนี้ดีกว่า งั้นเหลือคันสุดท้ายอาจารย์เอาแล้วนะ ไปเลยผมขอคนแรกนะครับ ผมขอคนที่สองนะครับ ดูสิโหอาจารย์เก่งจังเลย อาจารย์เก่งจังเลย ล่างไงล่ะ ถอยลูกเต๋าแล้วได้เจ็ด ได้เจ็ดได้เจ็ดได้เจ็ดซื้อบานสร้างบาน ถอยลูกเต๋าอ่ะอ่ะอ่ะได้ ไม่น่าได้ได้ ได้เจ็ด ตัวให้ต้องเสียเงินอีกแล้วเราคงจะแพ้ตานี้แน่เลยขอซื้อต่อซื้อบ้านอีกครั้งโอเคเรียบร้อย เย้ อาจารย์แล้วนะ อาจารย์ได้ห้านะ ไปเลย อาจารย์ โดนหัวหน้าว่าติดคุกสามตา ได้สาม เย้ได้เกมสิงดวงจะได้อะไรนะ ขอให้มันดีเถอะอ๋อดีดีเนี่ยผมดวงดีอยู่แล้วเฮ้ย ออกจากเกม ผมน้ำหน้า โอ้ยออกจากเกมแล้วน่าเสียดายจัง เอาละตาผมแล้วได้ห้านะ ฉันขอเลือกเมืองนี้ อาจารย์ขอใช้เงินเพื่อเดินต่อ ได้สี ได้เกมสิ่งดวง ขอดีๆนะ ไม่เอาเหมือนของลูกศิษย์นะ ถอยหลังสามตา yes จะได้ไปซื้อเมือง เออ เออหรือว่า นี่มันเมืองของลูกศิษย์ฉันนี่นะต้องออกจากเกมแล้ว โอ้ไม่จริงน่าเสียดายในที่สุดก็ชนะแล้ว yes yeah yeah เฮ้ย ขอฝากติดตามและกด subscribe เพื่อติดตาม